มาโน่หน้าเข้มชี้ชัดช้างศึกเจอเวียดนามตอนไหนก็ได้ไม่กลัวอยู่แล้วก็เข้ามาดีด้านเหงียนแอบปันใจเชียร์ไทยแถมเตือนปาร์คอย่าประมาทอาจจะล่วงรอบแรก4เกมได้มาดามแป้งสร้างกิจกรรมผ่อนคลายให้แข้งไทยเป็นเรื่องที่ดีจริงๆสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมกันอีกหนึ่งคลิปนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของทีมชาติไทยกับการแข่งขันฟุตบอลซีเกมกันหน่อยอย่างที่ทราบนะครับว่าทัพช้างศึกภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้งแล้วก็มีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยสถานการณ์ในการลุ้นเข้ารอบเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะสิงคโปร์มาขาดลอยถึง5-0นะครับถ้า2เกมที่เหลือต่อจากนี้เอาชนะกัมพูชาแล้วก็สปป.ลาวได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบต่อไปของทีมชาติไทยก็ค่อนข้างสูงเรียกได้ว่าอยู่ในกำมือของตัวเองนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดทัพช้างศึกสามารถรักษามาตรฐานที่ดีได้และไม่ประมาทเนี่ยโอกาสเข้ารอบก็ค่อนข้างสูงและอีกอย่างครับสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างเป็นใจสำหรับทัพช้างศึกเพราะมีเวลาได้ซ้อมมีเวลาได้พักกันถึง 4-5 วันเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยในนัดเจอกัมพูชาเนี่ยจะพร้อมอย่างมากได้นักเตะติดโทษแบนนักเตะเจ็บกลับมาอย่างวิลเลียมไวเดเชอร์กับโจนาธานเข็มดีเนี่ยทำให้มาโน่โพกิ้งมีตัวเลือกเยอะมากๆนะครับแน่นอนนะครับในการที่ทีมชาติไทยมาแข่งขันฟุตบอลซีเกมหนนี้พร้อมกับตั้งเป้าที่อยากจะคว้าเหรียญทองเนี่ยสื่อมวลชนไทยแฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจใช่ไหมแต่ก็มีทางฝั่งเวียดนามนะครับทั้งแฟนบอลเวียดนามสื่อเวียดนามเนี่ยเขาเกาะติดทีมชาติไทยแบบเต็มที่จริงๆเหมือนว่าพวกเขาจะมาเชียร์ทีมชาติไทยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เวลาทีมชาติไทยแข่งเนี่ยก็มีแฟนบอลเวียดนามเข้ามาดูกันเยอะมากเขาไม่ได้มาเชียร์หรอกครับเขามาเชียร์คู่ต่อสู้ของทีมชาติไทยเขาอยากเห็นทีมชาติไทยแพ้แต่ปรากฏว่าเกมล่าสุดเนี่ยต้องเดินกลับบ้านกันก่อนเพราะว่าทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ขาดลอยนะครับเช่นเดียวกับสื่อเวียดนามเนี่ยเขาก็เกาะติดทีมชาติไทยหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแถลงข่าวต่างๆก็ไปรวมไปถึงทีมชาติไทยซ้อมสื่อเวียดนามก็ไปเหมือนกันนะครับเพราะเขาอยากจะรู้ว่าทีมชาติไทยในซีเกมหนนี้เป็นยังไงเพราะเขามองว่าทีมชาติไทยเนี่ยคือคู่ต่อสู้เบอร์หนึ่งของทีมชาติเวียดนามในการแย่งเหรียญทองซีเกมนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าทางฝั่งเวียดนามเนี่ยให้ความสนใจทีมชาติไทยพอๆกับทีมชาติเวียดนามเลยนะครับโอ้โหน่าติดตามอย่างมากก่อนที่ล่าสุดเนี่ยก็มีสื่อเวียดนามนะครับเขาไปสัมภาษณ์มาโน่โพกิ้ง ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ารอบรองชนะเลิศเนี่ยผ่านเข้าไปเจอกับเวียดนามเนี่ยมาโน่คิดเห็นยังไงบ้างอยู่ดีมาถามเรื่องนี้เฉยเลยนะครับมาโน่เขาบอกว่าคู่แข่งในรอบรองชนะเลิศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครเขาก็ไม่สามารถเลือกคู่แข่งได้อยู่แล้วสิ่งที่สนใจตอนนี้ก็คือการพาทีมผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกให้ได้ก่อนเท่านั้นสุดท้ายถ้าเข้ารอบตัดเชือกได้กับเป้าหมายต้องการได้เหรียญทองเนี่ยไม่ว่าจะเจอกับทีมใดก็ต้องเอาชนะให้ได้ทุกทีมอยู่แล้วส่วนเวียดนามเนี่ยมาโน่ยืนยันว่าเจอรอบไหนก็ได้เขาก็พร้อมสู้และมั่นใจว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะได้ทุกทีมในอาเซียนคือพูดง่ายๆว่ามาโน่เขาไม่ได้โฟกัสกับเวียดนามอะไรเลยนะครับเป็นสื่อเวียดนามเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกลัวแล้วก็มาถามกันไปเองนะครับก็เป็นจิตวิทยาที่ดีของมาโน่โพกิ้งแล้วกันเพราะมาโน่ก็มั่นใจนะครับเพราะฟุตบอล AFF Suzuki ครับที่รอบรองต้องเจอ2แมตช์อะมาโน่ก็พาทีมชาติไทยล้มเวียดนามมาแล้วไงทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้สนใจในส่วนของเวียดนามนะครับก็ทำเอาสื่อเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห พอเจอบทสัมภาษณ์แบบนี้เข้าไปเนี่ยเขาก็แบบค่อนข้างจะอึ้งเหมือนกันว่าเราก็ไม่ได้ จะสนใจอะไรเวียดนามมากก็พร้อมเจอทุกรอบครับพูดง่ายๆก็เป็นเรื่องดีเพราะเราก็ไม่ต้องกลัวใครนะครับเรื่องของตัวผู้เล่นเรื่องของมาตรฐานเราก็ดีที่สุดแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะแต่กลับกลายเป็นว่าเวียดนามตอนนี้เหมือนเขาจะค่อนข้างกลัวไทยพอสมควรนะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยอย่างเช่นแฟนบอลเวียดนามที่เขาเข้ามาดูทุกนัดที่ไทยแข่งจนเป็นประวัติศาสตร์ของฟุตบอลซีเกมในหนเนี้ยที่มีแฟนบอลไปชม 30,000 40,000 คนเนี่ยตอนแรกเขาจะมาตามแบบไม่เชียร์ใช่ไหมจะมาตามเชียร์คู่ต่อสู้ไทยเวลาไทยโดนยิงเนี่ยโอเฮกันไปใหญ่แต่ช่วงหลังเนี่ยแฟนบอลเวียดนามหลายกลุ่มนะครับผมเห็นคอมเมนต์ไปในทิศทางที่แบบทีมชาติไทยดูแลสนุกนักเตะทีมชาติไทยคุณภาพดีทีมชาติไทยมีนักเตะอย่างเบนเดวิดวิรเทพวรชิตเอกนิษฐ์สุดยอดอย่างมากกลายเป็นว่าจากจะมาแช่งกลายเป็นเชียร์แล้วครับตอนนี้หลายๆคนนะแล้วเขาก็บอกโอ้นักเตะไทยเนี่ยหล่อด้วย ก็มีอย่างนี้ด้วยนะครับคือพอเขาเห็นทีมชาติไทยเล่นน่ะดูสนุกก็เหมือนเราดูฟุตบอลแบบพวกแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นมารินอสเล่นน่ะดูไปก็เพลินไปทีมชาติไทยก็เป็นเหมือนกันครับเพราะเราเล่นเกมรุกใส่คู่ต่อสู้ไงขณะที่เวียดนามเขาจะเป็นสายเกมรับดูแล้วมันอึดอัดดูแล้วมันค่อนข้างน่าเบื่อก็ไม่แปลกใจที่แฟนบอลเวียดนามนะตอนนี้เริ่มจะปันใจมาดูทีมชาติไทยแล้วดูจนแบบเริ่มจะอินประมาณนี้แล้วกันนะครับแม่เขาก็แอบเชียร์เหมือนกันนะขณะที่เวียดนามกันหน่อยนะตอนนี้สถานการณ์ในการลุ้นเข้ารอบต่อไปยังไม่ชัวร์นะครับค่อนข้างจะปวดหัวเหมือนกันเพราะเกมล่าสุดเนี่ยเมียนมาชนะฟิลิปปินส์เมียนมาเก็บชัยชนะ2เกมรวดนำเป็นจ่าฝูงนะครับทำให้เวียดนามนะตอนนี้ตกไปเป็นที่3ของกลุ่มและคุณรู้ไหมณต่อไปเวียดนามต้องเจอกับเมียนมาในวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคมนี้ พูดตามตรงว่าเวียดนามค่อนข้างกดดันแล้วนะครับ ต้องชนะเท่านั้น ถ้าชนะเนี่ยจะทำให้โอกาสเข้ารอบสูง แต่ถ้าลองคิดภาพเกิดพลิกล็อกเมียนมาชนะเวียดนามได้เนี่ย เวียดนามจะไม่ได้เข้ารอบเอานะครับโอ้โหอันนี้ก็เป็นตอนนี้สื่อเวียดนามเนี่ยเขาค่อนข้างกดดันในส่วนของปาร์คฮังซออย่างมากตั้งคำถามว่าณตอนนี้เวียดนามจะเอายังไงกันแน่จะเข้ารอบด้วยการเป็นที่1หรือเป็นที่2ใจหนึ่งก็ไม่อยากจะเจอไทยแต่ตอนนี้เวียดนามเสมอหรือสะดุดไม่ได้แล้วต้องชนะเมียนมาให้ได้สถานเดียวก่อนที่จะไปเก็บกับ ติมอร์เลสเตในนัดสุดท้ายนะครับคือ เวียดนามห้ามประมาทนะเอาจริงๆถ้าเกิดจะเข้ารอบเนี่ยผมพูดเลยต้องชนะเมียนมาให้ได้ ผมว่าฟิลิปปินส์น่ะอาจจะตกลงไปแต่ฟิลิปปินส์เขาก็ยังมีมาตรฐานที่ดีไงเพราะฉะนั้นเวียดนามเนี่ยการเข้ารอบยังอยู่ในกำมือตัวเองแต่ผมบอกเลยนะเจอเมียนมาไม่ง่ายครับหม่องมองละวินใช่ไหมนักเตะลำพูนแล้วก็นักเตะหลายๆคนดูดีนะครับสำหรับเมียนมาความสามารถเฉพาะตัวสูงมากเพราะฉะนั้นถ้าเวียดนามประมาทอาจจะโดนน็อกก็เป็นไปได้โอ้โหรอติดตามนะตอนนี้สื่อเวียดนามรวมถึงปาฮังซอเริ่มมีอาการเครียดเพราะว่าการเป็นเจ้าภาพเนี่ยมีแฟนบอลเข้ามาเยอะแฟนบอลเข้ามาเชียร์เต็มที่ก็จริงแต่มันก็มองได้2ด้านด้านหนึ่งก็เป็นกำลังใจที่ดีอีกด้านหนึ่งก็ทำให้เวียดนามกดดันเพราะเป็นเจ้าภาพต้องผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและต้องเป็นเหรียญทองให้ได้ไงนะตอนนี้เวียดนามกดดันสุดๆนะครับขณะที่เมียนมาไม่กดดันและชนะ2เกมรวดเขาพร้อมจะจัดเวียดนามเหมือนกันรอติดตามนัดนี้ผมจะนั่งดูเลยนะครับเมียนมาเจอกับเวียดนามวันที่13พฤษภาคม โอ้ถ้าเกิดวันนั้นเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยน่าจะเชียร์เมียนมากันเยอะนะครับแม่อะรอติดตามนะครับตอนนี้สำหรับเวียดนามงานลำบากเหมือนกันขณะที่ไปพูดถึงคู่ต่อสู้ของทีมชาติไทยกันหน่อยในซีเกมนัดต่อไปก็คือทีมชาติกัมพูชานะครับนัดแรกเนี่ยฟอร์มดีนะครับสามารถเอาชนะสปป.ลาวมาอย่างขาดลอยเลยทีมชาติกัมพูชาโค้ชของเขาเนี่ยคือเคซุเกะฮอนดะนะตำนานทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็เข้ามาทำทีมชาติกัมพูชาได้อย่างน่าสนใจนะครับทั้งเรื่องของรูปแบบการเล่นแล้วก็วิธีการต่างๆเนี่ยอารมณ์แบบฟุตบอลญี่ปุ่นเลยนะครับแต่เคซุเกะฮอนดะล่าสุดเนี่ยออกมาโพสต์นะครับว่าซีเกมหนเนี้ย ไม่ใช่งานง่ายสำหรับตัวเขาเลยแล้วก็ซีเกมหนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากกว่าทัวร์นาเมนต์อื่นทั้งเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันเตะวันเว้นวันเรื่องของสภาพสนามซ้อมต่างๆเขายอมแล้วว่าการที่จะพากัมพูชาโชว์ฟอร์มดีในซีเกมเนี่ยไม่ใช่งานง่ายอันนี้ระดับ นักเตะระดับเอเชียที่เล่นในยุโรปมาเพียบยังยอมรับเลยนะครับโอ้โหน่าสนใจนะคือไทยเจอกับกัมพูชาเนี่ยผมพูดตามตรงว่าเราห้ามประมาทถ้าประมาทอาจจะโดนได้เพราะกัมพูชาเนี่ยเกมรุกน่าสนใจนะครับแต่ด้วยคุณภาพของทีมชาติไทยอ่ะยังไงซะก็ต้องผ่านให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นมาส่งกำลังใจช่วยกำลังใจเชียร์กันนะครับไทยเจอกัมพูชาวันที่ 14 พฤษภาคมวันเสาร์ด้วย 1 ทุ่มตรงถ้าชนะโอกาสเข้ารอบต่อไปก็ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับกันที่เรื่องราวของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยเขาก็รับบทบาทในการเป็นผู้จัดการทีมอย่างเต็มที่นะครับ ช่วยให้นักเตะคลายความกดดันต่างๆแล้วก็เรียกได้ว่าดูแลเรื่องราวนอกสนามได้ดีอย่างมากล่าสุดนะครับมาดามแป้งเขาได้มีโอกาสจัดกิจกรรมให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยหลังจากปลดล็อกคว้า 3 แต้มแรกในฟุตบอลซีเกมได้สำเร็จต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกอย่างมากกิจกรรมก็เป็นการจับสลากแจกโบนัสพิเศษให้กับเหล่านักเตะเพื่อเพิ่มกำลังใจสร้างความคึกคักเสียงหัวเราะและต่อยอดบรรยากาศในทีมให้ดีมากขึ้นนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ผมเห็นด้วยนะครับทำให้บรรยากาศในแคมป์ทัพช้างศึกดูดีมากขึ้นแล้วก็ไม่กดดันจนเกินไปเรียกได้ว่ามาดามแป้งบทบาทในการเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยเขาทุ่มเทเต็มที่จริงๆก็ดีแล้วนะครับที่ทีมชาติไทยมีมาดามแป้งทำให้ทุกอย่างค่อนข้างราบรื่นโดยเฉพาะเรื่องราวของนอกสนามนักเตะก็มีขวัญกำลังใจมากขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปบรรยากาศนี้กันหน่อยนะครับแล้วก็เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยน่าจะมีความสุขมีรอยยิ้มกับคลิปนี้
30,000หนึ่งรางวัล30,000 30,000 Yes. And 20,000 three 23,000ซอง แล้วก็ 10,000อีกสามซอง 10,000 for
เก่งมากเก่งมาก
For you pay coffee tomorrow, everybody. อ่าน read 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 reading reading.
ให้พี่เตอร์ได้มาช่วย ใครวะ ใครอะ
เอาไปแค่ 10,000 พอ จะเป็นดาวนะเป็นเวียดนาม 20,000.
ช่วยกันทาน
ไอ้โจนาธาน how you can pay your rent? สองสองนะลูก
เอาอ่านไหมล่ะ
ใครเนี่ยใครอ่ะใคร
ปัง
How many left? How many left? 20,000, 20,000. เบนจามินดาลี
ครับ พี่แม็ก
อีแม็ก
มาแล้ว
ถือสองไม่ได้ว่าแกจะได้นะ
ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้ยกมือ
แล้วเดี๋ยวผมดูให้ได้
เซ็นเลยไหมมึงเซ็นเลยไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยผมมาเปล่า
ไอ้โกงก็เปล่าวะ เฮ้ยต้นจะโกงอ่ะ
ส่วนเรื่องราวของ Channel ต้องซุยในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ